ยันต์ตุ๊กตาหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทนะฮะ ตอนนี้คืนกันมากเลยนะ เพราะว่าเรามีคลิปพิเศษนะ ก็คือณพ่อไตรภพหรือณดอกดินเนี่ย ซึ่งเป็นคลิปพิเศษล่าสุดนะทำให้หลายๆคนเนี่ยสนใจเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็ขอให้ใครที่ยังไม่ดูนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะนำเสนอเกี่ยวกับประวัติคร่าวๆนะของพระคณาจารย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกแล้วโอ้คนก็อาจจะเอ๊ะอาจารย์วุฒิเป็นอะไรกับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะนะไปทีไรก็หลวงพ่อเทียมมั่งหลวงพ่อปานมั่งนะนี่หลวงปู่ดูอีกแล้วนะหลวงปู่ดูพรหมปัญโยวัดสแกอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะวันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องยันที่หลวงปู่ชอบใช้นะฮะนั่นก็คือยันตุ๊กตานั่นเองว่าที่มาที่ไปเนี่ยยันตุ๊กตาเนี่ยมาจากไหนนะครับไม่ใช่ว่าแค่เขียนองค์พระนะครับแล้วลงอักษรอย่างเดียวนะอยากจะบอกว่าที่มาที่ไปของยันตุ๊กตาหลวงปู่ดูเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องยันหลวงปู่ดูเนี่ยมาทราบประวัติคร่าวๆของท่านสักหน่อยนะฮะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้จักประวัติหลวงปู่ดูเนี่ยจากงานเขียนนะของหลายๆท่านลูกศิษย์หลวงปู่ดูหลายๆท่านนะตั้งแต่ยังเด็กเลยเนาะทีนี้เนี่ยได้มาพบกับพระอาจารย์รูปแรกของผมนะฮะก็คือพระอาจารย์สยามปุญญยเจโรนะครับหรือพระอาจารย์ตึงตรีเนตรเนี่ยนะครับวัดทุ่งน้อยนะฮะซึ่งด้วยความบังเอิญนะนอกจากท่านเนี่ยจะเป็นศิษย์แล้วเป็นหลานหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วแล้วเนี่ยท่านยังเคยขอโอกาสหลวงปู่เพิ่มเนี่ยเพื่อไปขึ้นกรรมฐานกับหลวงปู่ดูนะใครยังไม่เคยฟังเรื่องประวัติผมเคยพูดไว้ในเรื่องเบี้ยแก้นะก็คือท่านของหลวงปู่เพิ่มไปแล้วหลวงปู่เพิ่มเนี่ยพูดก่อนจะไปว่า ของที่นั่นเนี่ยก็เหมือนของที่ฉันสอนแกนั่นแหละอ้าวนี่คือสิ่งที่เป็นคำพูดของปู่เพิ่มพอไปหาหลวงปู่ดูที่วัดสแกก็ปรากฏว่ามันอัศจรรย์นะฮะหลวงปู่ดูเนี่ยท่านก็ไม่เคยรู้จักอาจารย์ผมมาก่อนนะท่านก็ยื่นพระให้องค์บอกโอ้ย ของหลวงอาแกน่ะดีที่สุดแล้ว แกมาเอาอะไรไกลถึงนี่นะอันนี้คือคำพูดที่อาจารย์ถ่ายทอดให้จริงๆนี่คือความอัศจรรย์ของจิตของหลวงปู่ดูแล้วกันนะมันมันอธิบายไปด้วยเหตุผลไม่ได้แต่นี่คือเหตุการณ์จริงๆที่คนที่เขาได้รับได้ฟังจริงมาเล่าให้ฟังนะฮะส่วนอาจารย์ผมเนี่ยท่านก็ไปเนี่ยก็คือได้ได้แนวกรรมฐานนะแนวกรรมฐานซึ่งภายหลังเนี่ยท่านก็เอามาสอนนะกับลูกศิษย์นะผมเนี่ยก็ก็ทำกรรมฐานเนี่ยที่อาจารย์ไปเอาจากหลวงปู่ดูเนี่ยนะครับเป็นบาทฐานเบื้องต้นนะฮะบาทฐานเบื้องต้นก็คือให้เอาพระเนี่ยภาวนาไว้ในมือเนี่ยก็ภาวนาไตรสรณคมนะอันนี้เป็นองค์ภาวนาที่อาจารย์สอนมานะครับที่ท่านได้แล้วก็ท่านก็ทันยุคนั้นเนี่ยท่านทันยุคหลวงพ่อใหญ่วัดสแกด้วยท่านทันหลวงปู่ศรีวัดสแกด้วยนะครับก็จะได้พวกศาสตร์วิชาคือพวกคาถานะฮะยันนี่ก็รู้สึกว่าจะได้แค่ณณล้อมนะอาจารย์เรียกณล้อมแต่ว่าจะจริงๆเขาจะชื่อณล้อมหรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นยันณและวนๆนะผมเคยนำเสนอในเรื่องของยันหลังเหรียญพระคณาจารย์ลองไปดูได้นะครับพวกณหลังเหรียญต่างๆเนี่ยเนาะอ่าพูดมาถึงเรื่องประวัติหลวงปู่ดูดีกว่านะครับหลวงปู่ดูเนี่ยท่านเกิดปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ท่านมรณภาพเนี่ยพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม นะรวมสิริอายุเนี่ยแปดสิบห้า ปีนะฮะหลวงปู่ดู่เนี่ยท่านบวชกับหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อแด่วัดสแกเนี่ยเป็นกรรมวาจาจารย์นะครับและหลวงพ่อฉายนะครับวัดกลางคลองสาบัวนะครับเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับซึ่งหลวงปู่ดู่เนี่ยท่านสมัยเด็กนะได้ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในในเขตพื้นที่นั้นน่ะวัดกลางคลองสาบัววัดประดู่ทรงธรรมวัดพระญาติโดยเฉพาะวัดพระญาติเนี่ยหลายคนสงสัยว่าหลวงปู่ดู่เรียนพวกวิชาพุทธาคมหรือเลขยันต์หรือพวกคาถาพวกอะไรมาจากไหนหลวงปู่ดู่ท่านเรียนจากหลวงพ่อเภาวัดพระญาตินะแล้วก็ได้จดพวกตำราเก่าๆมานะครับก็พูดตรงๆว่าสมัยก่อนหลวงปู่ดู่ท่านเป็นเด็กนะแต่ว่าเป็นเด็กที่กำพร้านะครับโยมพ่อโยมแม่เนี่ยสิ้นไปตั้งแต่ท่านยังยังเล็กอยู่นะครับแล้วก็ว่ากันว่าเนี่ยตามประวัติเนี่ยโจรเคยมาปล้นบ้านนะเพราะว่าบ้านบ้านท่านเนี่ยค้าขายเนาะแล้วก็โดนโจรปล้นบ้านเนี่ยท่านก็มีความฝังใจว่าท่านอยากจะเรียนวิชาคงกระพันชาตรีนะเริ่มต้นเนี่ยนะท่านอยากเรียนวิชาคงกระพันชาตรีก็เลยไปเรียนกับหลวงพ่อเภาวัดพระญาตินะ กะว่าได้สึกออกไปเดี๋ยวจะไปสะสางกับโจรสักหน่อยแต่ปรากฏว่าพอเรียนทางกรรมฐานเรียนทางพระมากๆเรียนซึมซับเรื่องศีลเรื่องคุณธรรมเนี่ยก็เลยทำให้ท่านเปลี่ยนใจมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ถือธุดงควัตรเนี่ยเป็นหลักนะก็ประวัติเล่าว่าการเดินธุดงค์ของท่านเนี่ยท่านก็เจอภัยอันตรายมากมายเจอคนลองดีดักยิงท่านอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็แคล้วคลาดกันไปนะแล้วก็เจอควายจะขวิดนะแต่ว่าท่านก็แคล้วคลาดนะควายไม่ไม่สามารถทำได้เพราะท่านแผ่เมตตาให้กับควายนะครับหลวงปู่ดู่เนี่ยนะฮะท่านนับถือคาถาไตรสนคมมากนะฮะหรือบทไตรสนคมก็คือพุทธังสนังคัจฉามิธัมมังสนังคัจฉามิสังฆังสนังคัจฉามิจนท่านเนี่ยนำเอามาเป็นองค์ภาวนาหรือเวลาสอนใครเนี่ยนะเวลาใครหน้าใหม่ๆมานะครับผมเจอคนที่ไปหาหลวงปู่ดู่ครั้งแรกหลายท่านนะผู้ใหญ่นะที่สิ้นชีวิตไปแล้วก็มีอาจารย์เบิ้มนะอาจารย์เบิ้มแล้วก็อาจารย์ตึงนะครับท่านก็บอกหลวงปู่ดู่เนี่ยไม่ว่าใครจะแต่งตัวเป็นฮิปปี้แต่งอะไรไปเนี่ยแต่ถ้าคนคนนั้นปฏิบัติธรรมท่านดูออกเลยแล้วก็จะยื่นพระให้องค์หนึ่งอ้าวเองไปนั่งที่กกเสาองค์นั่งตั้งองค์ภาวนานะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอย่างนี้เป็นต้นนะครับหลวงปู่ดู่ท่านปฏิบัติดีจริงแล้วก็หลวงปู่ดู่ท่านเป็นพระที่เป็นโรคเหน็บชาด้วยนะฮะการเดินทางนะครับของท่านเดินเท้าธุดงค์เนี่ยท่านก็ใช้ความเพียรพยายามแม้ท่านจะเป็นโรคเหน็บชาเลือดไปเลี้ยงในขาท่านอะไรไม่พออะไรเงี้ยท่านก็ยังนั่งนะมีขันติธรรมมากแล้วมีตบะสูงในการนั่งปฏิบัตินะครับผมเองเนี่ยก็อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของยันที่หลวงปู่ใช้นะครับที่เรียกว่ายันตุ๊กตาเนี่ยนะว่ายันตุ๊กตาเนี่ย หลวงปู่ทำไมจึงชอบใช้และไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันมาจากคัมภีร์อะไรก่อนที่จะไปสาธิตเรื่องของวิชาการเลขยันต์ของปู่ดูนะครับอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับคนที่ดูช่องเรานะต้องการที่จะสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับช่องเราสามารถสมัครเป็น YouTube Member ให้กับช่องของเราได้นะแล้วก็นอกจากจะสมัครเป็นกำลังใจแล้วเนี่ยนะครับยังได้ดูคลิปพิเศษเองนะตอนนี้มีอยู่สี่คลิปแล้วนะได้แก่มหาบุรุษแปดจำพวกได้แก่การนำเบี้ยแก้ตะกรุดดอกไม้ทองแล้วก็ล่าสุดเนี่ยจะเป็นนักพ่อไตรภพนะฮะล่าสุดเป็นนักพ่อไตรภพซึ่งโหพูดตรงๆเลยหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะครับสามารถให้กำลังใจได้นะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ต่อไปนี้นะที่ผมจะทำการสาธิตยันต์ตุ๊กตาหลวงปู่ดู่นะครับอยากจะขอบารมีธรรมของปู่ดู่จงมาเป็นประจักษ์พยานสำหรับคนที่นำความรู้เกี่ยวกับยันของปู่ดู่ไปใช้ในทางที่เป็นกุศลนะครับก็ขอมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปหากใครนำความรู้ของหลวงปู่ดู่เรื่องของยันตุ๊กตาไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในการปลอมแปลงวัตถุมงคลขอให้คนเหล่านั้นไม่สามารถมีโอกาสใช้วิชาเหล่านั้นได้และขอขอให้แพ้ภัยตนเองขอให้เป็นจริงดังปากสาธุสาธุ สำหรับเรื่องของยันตุ๊กตาหลวงปู่ดู่นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะอืม เป็นยันง่ายๆนะเป็นยันง่ายๆนะแล้วก็ ตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าเป็นยันที่น่ารักนะเพราะว่าองค์พระในยันตุ๊กตาหลวงปู่ดู่เนี่ยมีมีตามีหูนะมีจมูกเนาะ ตาก็จะน่ารักน่ารักเนี้ยนะ กลมๆนะครับกลมๆแล้วก็มีปากปากก็จะยิ้มด้วยนะ หลวงปู่ก็เข้าใจทำนะยิ้มยิ้มอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีอักขระลงอะนะครับ อะนะ ละอยู่ข้างบน หัง อืม แล้วก็อิตรงนี้ อืมอิสวา อืม สวาสุ อืม แล้วก็มะอาอุนะครับมะอาอุจะลงที่ฐานพระหมดเลยนะ มะแล้วก็อะ แล้วก็อุนะฮะ น่ารักมากนะเป็นตุ๊กตาจริงๆนะคนก็เลยเรียกยันตุ๊กตานะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่ายันตุ๊กตานี้นะฮะไม่ใช่ยันที่เขาเรียกตุ๊กตาหรอก เขาเรียกว่ายันองค์พระพุทธาลัยนะตำราสายวัดพระญาติการามนะซึ่งผมก็เชื่อว่าหลวงปู่ดู่เนี่ยท่านก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อเภาวัดพระญาตินะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยท่านก็น่าจะได้จดตำราเรื่องของการลบผงผงชนิดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผงมหาราชนะซึ่งผงมหาราชเนี่ยหลายคนนะอาจจะยังไม่ทราบว่าสำหรับวัดพระญาติเนี่ยไม่ได้มีแค่วิชาคงกระพันนะพวกก้าวเฮหรือวิชาพวกชาตรีพวกเนี้ยอย่างเดียวนะจริงๆอ่ะของที่เป็นของดีของวัดพระญาติอีกอย่างหนึ่งคือตำราลบผงนะครับโดยเฉพาะผงมหาราชนะฮะตามประวัติเนี่ยหลวงพ่อกลั่นท่านก็ลบผงมหาราช หลวงพ่ออั้นก็ลบผงมหาราชดังนั้นหลวงพ่อเภาเนี่ยเชื่อว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเภาเนี่ยสมัยก่อนใครจะไปเรียนก้าวเฮใครจะไปเรียนวิชาอาคมอะไรพวกชาตรีเนี่ยก็เรียนกับหลวงพ่อเภาเนาะหลวงพ่อเภาเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญมากนะแต่ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสนะและตามประวัติหลวงปู่ดู่ท่านศึกษาหลวงพ่อเภาก็เชื่อว่าหลวงปู่ดู่เนี่ยได้วิชาลบผงเนี่ยมาจากที่นั่นนะครับแล้วก็ยังไม่ไม่พอนะฮะพระสงฆ์ที่ร่วมสมัยกับท่านนะอย่างพ่อใหญ่นะหลวงพ่อใหญ่วัดสแกนอาจารย์ผมเนี่ยพูดเองเลยนะฮะว่าหลวงพ่อใหญ่เนี่ยท่านชำนาญลบผงตรีนิสิงเหนะแล้วก็หลวงปู่ศรีวัดสแกนเนี่ยท่านชำนาญปัทมังแล้วก็มหาราชเนี่ยได้รับคำยืนยันจากพระอาจารย์บุญเรืองนะหรือหลวงตาดำนะครับหลวงตาดำเนี่ยแกเป็นท่านเป็นอาจารย์ของคุณฉัตรมงคลลพบุรีนะครับก็ได้เล่าให้ฟังนะเขาก็มาเล่าให้ผมฟังทีว่าเออเนี่ยหลวงปู่ดู่ลบผงมหาราชซึ่งหลักฐานในการลบผงมหาราชเนี่ยนะครับมันปรากฏอยู่ที่ยันตุ๊กตานี่แหละนะครับตุ๊กตานี่แหละนะ ทีนี้ครับองค์พุทธไรเนี่ยกล่าวถึงผงมหาราชนิดนึงนะครับทำไมผงมหาราชนะจึงนิยมนะเพราะว่าผงมหาราชเนี่ยเป็นราชเสน่ห์นะเป็นราชเสน่ห์เป็นยันที่ครอบคลุมในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็ในตำราอาจารย์เทพเนี่ยเขียนบอกว่าเป็นยันแรกเลยในกระบวนการยันทุกอย่างหนังสือวิชาการต่างๆก็ก็ refer ตามอาจารย์เทพนะว่าเป็นยันแรกๆนะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีอิทธิคุณนะทางด้านเมตตามหานิยมชั้นสูงเป็นที่รักเจริญต่อผู้คนโดยทั้งหมดเลยนะครับก็ กว่าจะมาเป็นยันตุ๊กตาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าขอพูดถึงเรื่องยันมหาราชนิดนึงนะครับยันมหาราชเนี่ยหน้าตาเนี่ยเขาจะเป็นยันนี้นะเดี๋ยวผมก็จะเขียนคร่าวๆนะไม่ได้เรียกสูตรให้ดูนะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะครับนะ อันนี้คือเป็นยันมหาราชนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขียนไปไม่ได้เรียกสูตรนะไม่ได้ตามหลักการนะแต่เขียนให้ดูเป็นภาพลักษณ์เฉยๆเป็นแปลนเฉยๆนะครับว่ายันมหาราชเนี่ยนะครับเป็นไง ยันมหาราชเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยยันแปดมุมนะครับยันแปดมุมยังไงบ้างนะยันเป็นยันสี่เนี่ยนะครับสี่นี่นะแล้วก็เป็นยันแปดมุมเป็นมุมแบบนี้นะครับเราเรียกยันแปดมุมนะแล้วตรงกลางเนี่ยนะครับจะบรรจุอักษรคือเขาเรียกว่าอุองค์การนะครับอุองค์การะนะครับ นะก็มี จันนะครับแล้วก็มีศูนย์นะแล้วก็มีอุณาโลมชักขึ้นแบบนี้นะ อ่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีอักขระสนธินะครับมีงองูนะครับยอหญิงนะครับ อักขระสนธินะครับนอหนูนะครับนอหนูนะ แล้วก็มอม้านะ งะยะนะมะนะครับคือที่พิเศษคือจะมีตีนอักขระอยู่ด้วยตีนอักขระตีนอักขระอยู่ด้วยนะครับแต่บางที่เนี่ยก็จะนิยมมีนิคหิตอยู่ด้วยแต่ผมไม่ได้นิยมตามนั้นนะครับก็รักษารูปยันมหาราชลักษณะแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็มีเศษวรรคนะเศษวรรคมีอะไรบ้างอ่ะมีตัวยะภาษาขอมนะครับยะภาษาขอมวอแหวนภาษาขอม มะมอม้าภาษาขอมนะครับ ทะทอทหารภาษาขอมนะครับแล้วก็นะนะครับภาษาขอมตะภาษาขอมนะครับ ระรอเรือนะครับแล้วก็ลอลิงนะครับ นะแล้วก็มีเลขนะครับเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขเลขคู่มิตรนะมีเลขหนึ่งกับห้าเขาเรียกคู่มิตรกันนะครับนะแล้วก็สองกับสี่นะครับหกกับสาม แปด กับเจ็ดนะที่เขามีคาถาบอกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์ชมตูพุธนงดาวศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันนะครับยันเนี้ยนะครับเขาเรียกว่ายันมหาราชนะแต่ยันมหาราชเนี่ยเขามีการลบต่อนะฮะลบต่อเนี่ยผมก็จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะไม่ลบให้ดูนะครับว่ามันยาวนะ พอเสร็จจากยันตัวนี้เขาก็จะลบเป็นองค์พระแล้วก็มีองค์พระในดอกบัวนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวจะไปรวบรัดแต่ตอนจะงงกันนะครับยันเนี่ยก็จะมีเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นจากนอหนูนะก็เป็นนะโมพุทธายะอะไรพวกนี้เนาะ อ่าผมเขียนวัดๆแล้วกัน อ่ายะนะครับเนี่ยนะแล้วนะโมพุทธายะพวกนี้เขาก็จะมีพวกอุนะครับ มีจันนะครับแล้วก็มีสุริยะนะครับแล้วก็มีอุณาโลมขึ้นไปอย่างเงี้ยนะเหมือนกันแล้วตรงเนี้ยมันจะถูกลบเป็นองค์พระแบบนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ อ่า อ่ะนี่นะครับ อืมเนี่ยผมเขียนวัดๆเลยเพื่อความ รวดเร็วทันใจนะครับ อ่าจะได้เห็นว่าภาพลักษณ์ว่ากว่าจะมาเป็นยันหลวงปู่ดู่เนี่ยนะครับท่านท่านต้องผ่านอะไรมาบ้างนะ อ่า เรื่องเล่านะฮะยันมหาราชเนี่ยบอกไว้เลยนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องสำคัญแล้วผมคิดว่าก็ขออนุญาตเจ้าของมาเผยแล้วนะครับ คุณเต๋านะครับหรือคุณชันมงคลเนี่ยเล่าว่านะฮะก่อนที่อาจารย์เฮงเนี่ยท่านจะเสียท่านบอกอันนี้คนในเหตุการณ์ก็คือลูกศิษย์หลวงปู่ศรีวัดสแกนะฮะก็บอกว่า คนที่จะเรียนเวทมนต์คาถาเนี่ยอย่าทิ้งวิชามหาราชนะดังนั้นเนี่ยพระคณาจารย์ในวัดสแกก็จะได้รับอิทธิพลที่จะเรียนคัมภีร์มหาราชเนี่ยติดตัวกันไว้นะครับเพราะว่าคำสั่งเสียของระดับปรมาจารย์นะระดับประเทศไทยอย่างอาจารย์เฮงไพวันยังพูดอย่างนี้นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ย มันก็น่าคิดนะครับว่าทำไมถึงต้องเรียนคัมภีร์มหาราชนะครับอ่ะพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็จะลบอีกนะครับเขาก็จะลบนะลบเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยปึ๊บปั๊บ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 นะ เป็นองค์พระในดอกบัวนะอันนี้ก็จะเป็นองค์พระในดอกบัวหมดเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมติให้มองให้เป็นดอกบัวนะอ่าใครห้ามมาขิงว่ามันไม่สวยนะ ให้มองเป็นดอกบัวนะครับดอกบัวหมดเลยนะครับอ่านี่เป็นดอกบัวอย่างนี้ปึ๊บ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 นะ นะครับเป็นองค์พระในดอกบัวนะตรงนี้เนี่ยนะก็จะถูกลบนะครับวิธีการลบเนี่ยทีนี้แล้วครับใกล้จะถึงจุดที่มันเป็นองค์พุทธาลัยแล้วอ่าลบนะลบนะเดี๋ยวผมจะลบก่อนลบก่อนพอเขาลบทั้งหมดแบบนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นอุณาโลมสามตัวนี่แหละครับนี่แหละจะกำเนิดแล้วพุทธาลัยจะกำเนิดแล้วนะ อ่ะบอกนี้ก่อนนะครับ ฟอร์มองค์พระพุทธาลัยของหลวงปู่ดู่เนี่ยเป็นตำรานะครับที่อิงฟอร์มที่มีอักขระสามชุดด้วยกันก็คืออรหังอิสวาสุแล้วก็มะอาอุเนาะแต่ในตำรับ มหาราชทั่วไปไม่ได้แปลว่าจะเหมือนอย่างนี้กันทุกที่นะครับที่ผมเคยพบนะครับพอเขาลบอุณาโลมปั๊บเนี่ย จะเป็นรูปแบบนี้อ่ารูปแบบแรกนะนี่เป็นเกร็ดความรู้นะครับถือว่าหาชมยากนะครับพอลบนี้ปั๊บนะครับก็เป็นองค์แบบนี้เนาะอ่าลบอย่างนี้ปั๊บก็เป็นองค์แบบนี้ เราจะเห็นว่าจะตำราที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยจะไม่ใช่ฟอร์มเดียวกับหลวงปู่ดู่นะครับฟอร์มที่ลงเนี่ยนะครับเขาก็จะลงแบบนี้ครับ ตรงนี้จะลงมะครับ อ่าลงอะ แล้วลงอุ นะครับเสร็จปั๊บเนี่ยล้อมรอบเนี่ยจะลงยะนะ ทา พุทธ โม นะ นะแล้วนี่ก็จะชักยอดขึ้นไปนะครับชักยอดขึ้นไป คร่าวๆคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ อ่าเป็นอย่างนี้ ตำรับนี้นะครับเชื่อกันว่าเป็นตำรับเดียวกับที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีใช้แต่ตำรับหลวงปู่ดู่จะเป็นแบบนี้ฮะ แบบที่เราเห็นนะครับเราลบจะจากตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยกลับไปที่เดิมก่อน นะครับ ตัวแรกลบนะครับเป็นเสียน ตัวที่สองลบเป็นองค์อังคพุทธาวิชัยเตปาทพุทธาวิชัยเตเป็นแบบนี้นะครับข้างล่างลงก่อนมาอุนะครับ อืม แล้วก็ลงอิสวาสุ อืม แล้วลงอรหังนะครับ อรหัง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือของหลวงปู่ดู่นะแต่ของดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ลงแบบนี้นะครับของดั้งเดิมของเขาเนี่ย เขาจะลงแบบนี้นะครับพุทธาลัยเนี่ยนะครับผมก็เรียนตำราของวัดศรีพวังนะ อ่าวัดศรีพวังนี้ไปเรียนกับหลวงพ่ออุดมนะครับ วัดศรีพวังจะลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ในฉบับของอาจารย์เทพสาริกบุตรเนี่ยท่านก็เอามาจากวัดเรานะครับวัดเราก็คือของตำรับพระเทพสิทธินายกเรียบนะ อ่า อรหังนี่มาจากอย่างนี้ครับอ่านี่คือต้นตำรับยันต์ตุ๊กตาหลวงปู่ดู่เนี่ยต้องเป็นหน้าตาแบบนี้นะจริงๆแล้วนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าหลวงปู่เนี่ยท่านท่านเคารพองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมากๆนะท่านก็พยายามให้องค์พุทธาลัยของท่านเนี่ยใกล้เคียงนะกับองค์พระปฏิมามากๆก็เลยออกมาในรูปแบบนี้นะครับอ่าก็จะทรงไว้ซึ่งรูปลักษณ์ของหลวงปู่ดู่แบบนี้ครับมะ อะ อุ อิ สวา สุ นะครับ อะ ระ หังนะครับ ในตำราเกือบจะทุกตำราแล้วมั้ง ไม่ได้บอกว่าองค์พุทธาลัยเนี่ยนะครับเสกด้วยอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตามมาตรฐานสากลเนี่ยองค์พุทธาลัยเนี่ย อักขระเนี่ยจะเสกด้วยรัตนมาลาอย่างมากเนี่ยธรรมะเถโตธรรมคุธรรมกโมตถาคตธรรมทัสสีธรรมราชาธรรมสามีจเตนะโมอรหังบูชาสการังอรโหปปังอากเยอรหะทวรปโตอโหนามะเตนะโมอุตโมจตุโรพุทโธอุตโมธรรมะเทสโยอุตโมโมคตะเทหังอุตโมตมะนามามิหังนะครับอันนี้เป็นต้นนะแล้วอย่างอย่างลูกตาเนี่ยเนตรทเวเนโตนะครับนะแล้วก็ นาสิกนะแล้วก็ โอทะพุทธะเนี่ยนะก็จะใช้อย่างเงี้ยมีอ่ามีหูนะครับทเวกันเนอย่างเงี้ยนะเป็นต้นนะครับอันนี้คือเรียกทั่วไปนะครับแล้วก็อาจจะมีทเวหัตเถด้วยนะทเวหัตเถนะผมเคยเห็นนะอ่าของปู่ดูเป็นอย่างนี้นี่นะ มีแขนนะนี่เขาจำลองเป็นแขนนะสองข้างแบบนี้นะครับ อย่างอีเนี่ยก็ใช้อิโถสัพพัญญุตยานังอิชันโตอาสวะขยายังอิทังธรรมังอนุปโตอิทิมันตังนมัยหังสวาเนี่ยสวาตันตังสีวังนมังสวาเอกมาทัสสินัง สวาตันตังปุญญเขตังสวาสพังสมามิหังอย่างนี้เป็นต้นนะ สุทธสีเรนะสัมปโตสุทธมโทตโยสังโฆสุนโรสัทโนธโมสุนทรังปินามามิหังอนิสาสกะสตานังอัสสาสังเทตโยชิโนอนันตะคุณสมุอันตคามิงนามามิหังนะครับละโตนิพานะสัพปโตละโตโยทุกขโมจลัมมาเปติทัสเตโยละนะจตังนามามิหังหัญญติปปะเกธเมหันสาปอิติปรังชนะหังสมา มหาวิดังหังสปาปังนามามิหังนะครับเป็นต้นนะครับ แต่ว่าพระพุทธาลัยเนี่ยบางบางที่นะฮะก็มีบทเสกนะครับบทเสกพุทธาลัยเนี่ยใช้บารมีสามสิบทัศเสกเป็นหลักนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นบารมีสามสิบทัศแล้วก็อิทธิคุณเนี่ยมันไม่ได้ทางเมตตาอย่างเดียวมันใช้อิทธิคุณเนี่ยใช้ไปทางเรื่องแคล้วคลาดด้วยนะเอออันเนี้ยนะครับก็เลยทำเชื่อว่าหลวงปู่ดู่คงจะนับถือนะยันนี้มากๆนะครับทีนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากจะทิ้งธรรมะหลวงปู่ดู่ไว้นะฮะเพราะว่าเราเราพูดถึงท่านเนาะ ซึ่งธรรมะหลวงปู่ดู่เดี๋ยวผมไปอ่านแล้วเนี่ยผมพูดตรงๆผมซาบซึ้งมากหนึ่งเป็นธรรมะที่ตรงไปตรงมาเนี่ยนะมันไม่ใช่ธรรมะที่ปรุงแต่งเอาคำสวยหรูมาทำให้ตัวเองดูว่าธรรมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอื้อมไม่ถึงนะการแสดงธรรมะเนี่ยทำให้คนเอื้อมถึงนั่นคือธรรมะที่เข้าถึงจิตใจของคนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยผมยกย่องพระสงฆ์นะที่สอนธรรมะและให้คนเข้าใจง่ายนะครับถือว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยทีเดียวล่ะนะครับบางทีเนี่ยเราไปเอาข้อธรรมมายกบาลีขึ้นมาแล้วก็สอนคนด้วยบาลีบางทีเขาไม่รู้เรื่องนะก็ต้องใช้กุศโลบายในการสั่งสอนหลวงปู่ดู่ท่านก็เป็นพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งนะครับที่ ใช้กุศโลบายนะอย่างเช่น ผมอ่านคำนี้นะผมซึ้งมากเลยนะครับที่ท่านบอกว่าหากแกยังไม่รู้จักความดีในตัวของแกเอง ก็เท่ากับว่าแกยังไม่รู้จักข้านะหมายถึงตัวถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักความดีของตัวเองก็ถือว่ายังไม่รู้จักหลวงปู่ดู่อะนะโอ้มันซาบซึ้งนะคำนี้แล้วก็ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยแกรู้จักความดีในตัวแกแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าแกได้รู้จักข้าแล้วนะโอ้โห มันเป็นคำพูดที่ซึ้งมากนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักคุณค่าในตัวเองหรือหาความดีตัวเองไม่เจอเนี่ยรีบหาซะนะครับแล้วก็จะได้รู้จักหลวงปู่ดู่นะครับคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับโปรดติดตามได้ในช่องนี้ครับศิลปะพระเวทครับผม